โอเคครับผมก็อยู่กับผม SixbabyBoy นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำร้านขาย Valorant ร้านนี้นะครับ
7K ハウス。
นะครับร้านนี้ก็จะขายเป็นพวกแบบ ID Valorant แล้วก็ Valorant พวก rank อะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาดูแต่ละอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าแนะนำนะครับผมการันตี Diamond 1-3นะครับ รหัสลง rank ได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาดูเพิ่มเติมนะครับเนี่ยเพิ่มเติมก็จะแยกหมวดหมู่เลยครับ Valorant skin นะครับนี่ครับ ของก็อันนี้ก็สุ่ม 30 ถึง 100 skin แค่ 25 บาทเองนะครับผมเนี่ยสุ่ม 10 ถึง skin 15 นะครับ1ถึง 10 skin 5 บาทนะครับสุ่ม1 skin ของไม่ดีแค่1 point นะครับสำหรับใครที่ไปเล่นขำๆนะ เดี๋ยวจะพาดูนี่นะครับ นี่พวก rank นะครับการันตี Diamond นะครับการันตี Gold การันตี Iron นะครับผมเนี่ย ก็เป็น rank แบบนี้เลยนะครับ Platinum Silver ซินอะไรนะครับผมเดี๋ยวจะพาดูเพจเขานะครับ อันนี้ก็เพจเขานะครับเนี่ยสโลแกนร้านขายกด ไม่สนลูกใครครับ เนี่ยขายถูกมากนะครับเนี่ย ใครที่ยังแบบ หาดีเล่นไม่ได้ก็สามารถมาซื้อได้นะครับเนี่ยเพจเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ อันนี้ก็เป็น Discord เขานะครับผมเนี่ยเข้ามาก็กดรับยศให้เรียบร้อยนะครับผม ID ยังไม่ยืนยันก็ เน้นซื้อไม่เน้นส่งนะครับสลิปลูกค้าก็เครดิตแน่นๆเลยนะครับผมเนี่ยพวก FiveM ก็มีนะครับผมเนี่ยพวก FiveM พวกอะไรนะครับเอ้ย FiveM อันนี้แจกด้วยนะครับผมแบบคุ้มมากนะครับผมร้านเนี่ยคือแบบดีจริงครับผมก็สำหรับใครที่ตามผมมาก็รับไปเลย5 point นะครับผมสำหรับใครที่ follow ผมนะเนี่ยผมจะขึ้นให้นะครับผมก็ฝากเข้าเยอะๆด้วยนะครับผมเจอกันเด็กๆ โอเคครับผมก็อยู่กับผม SixbabyBoy นะครับผมก็อันนี้ก็เป็น EP 2นะครับตามล่าเด็กไม่ไปโรงเรียนนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับใช่ครับวันจันทร์ครับเอ้ยวันอังคารเนี่ยพูดผิดวันอังคารครับเด็กๆพวกเนี้ยมันติดเกมนะครับมันไม่ไปเรียนกันครับในประเทศ XD น่ะเดี๋ยวจะดูนะครับมันมีกี่คนนะเด็กไม่ไปเรียนอ่ะ เฮีย แต่ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเสียงพี่หล่อๆนะพี่เพิ่งซื้อไมค์ใหม่นะครับแบบ น้ำพักน้ำแรงอะเนาะไมค์แบบไม่ได้ไปเล่นอะไรที่ไม่ดีนะผมแบบเก็บตังค์ซื้อนะผมให้ไปเอ็กคอร์ดแคนนะเสียงดีมากเลยนะ ราคาคือแบบคุ้มๆอ่ะ ถ้าใครจะซื้อต่อพี่ขายต่อ6,000ละราคาเองครับ6,000นะครับคอร์ดแคส เดี๋ยวพามานี่เลยมาแก้ตรงนี้เลยมันเอาพี่เจ็บใช่ปะโรงเรียนน่ะมันเอาพี่เจ็บใช่ไหม โรงเรียนประชาชื่นเนี่ยเดี๋ยวลงกูแก้หน่อยแล้วกันวะ เชียวควายเนี่ยดูผมแต่งตัวแล้ว มาวะ มึงตั้งรับดิ โอ้ตายแค่โง่ เฮ้ย นี่โดนอนิเมะดิ โดนละไอ้โง่เอ้ยมึงจะไหวแล้วกูวะ มาเดี๋ยวตามล่าโรงเรียนประชาชื่นเลย พวกที่นี่มันไม่ฟาร์มมันครับมานั่งคุยสาวอย่างเดียว ไอ้ไม่ใช่นี่หว่าวันนั้นผมไปโรงเรียนนั้นนี่หว่าบูนี่หว่าวันนี้มาประชาชื่นคลิปหน้าแบบไปโรงเรียนที่แบบไม่เคยไปนะครับ อะไรวะ ไอ้มันอยู่จริงไหมเนี่ยเอ้ยแต่โรงเรียนเหมือนเขาทำใหม่นะครับดูดิสวยขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยเห็นแล้ว เฮ้ยโรงเรียนโมเดิร์นหรือเปล่าเนี่ย ไปไหนไปไหนมากูมา นี่ตายเฮียโง่ขอรถมึงล้านเด้อ
ควาย
ควายอะไรก็มึงโง่เองอ่ะ เขาบอกว่าอย่าไว้ใจงูน้อง งูมันฉกได้เรื่อยๆน้องอย่าฟังไว้ โอ้รถหรือเต่าเนี่ย คุยรถก็ช้าอะไรก็ช้าโอ้โหสุดยอดจริงๆว่ะ อันนี้เก็บไปสอนนะเก็บเด็กไปเรียนไปสอนนะ ตามล่าอีกตามล่าอีก ไอ้แต่ขับมุมมองนี่ดอกแบบขับชีวิตจริงอ่ะเหมือนเป็นจอห์นนี่อ่ะตามล่าคนอ่ะ อู <coughs> เดี๋ยวเจอกันกนกนะครับเอ้ยไม่ใช่กนกบู เคยฆ่าผมนะวันนั้นนะผมจำแบบไม่ลืมเลย เจอกันน้อง เฮ้ย โอ้โหชนมัน โทษทีวะน้องโทษทีโทษที โทษทีน้อง เฮ้ย เฮ้ยมันฉลาดมันไม่ปล่อยเลยว่ะ นี่เดี๋ยวอนิเมะ3ตัวแล้ว <clears throat> เฮ้ยเอ้ยพี่นี่มันเก่งจริงๆนะน้องนะ พี่อ่ะ3ตัวละ ไม่ได้มีดีแค่ป่านะครับฝีมือพี่ก็มีดีด้วย เฮีย เฮ้ยรถมันแรงยังวะ โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องเอาแล้วมา
บอกไปแดกไก่เยอะไปหน่อยอ๋อ
อ๋อ <laughs> sorry
โอ้โหพูดผิดอีกเอ้ย
จุบแล้วจุบแล้ว
ครับ
เอ๊ะ
<coughs> มันจะเปิดหาอะไรเฮียเลยเนี่ย โอ้เปิดทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เพื่อนแป๊บนึง ปรับ
เพื่อนอะไรครับเพื่อนอะไรมึงไอ้อ้วน
โอ้ยเหี้ยโดนหัวไม่แตก
มากูมา
จิกเข้าไปที่หนังหัว
เออลงอีกแล้ว
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรมึงจะเปิดเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูถามหน่อยดิ
เข้าไปที่หนังหัวจิกเข้าไปที่รูตูดจิกเข้าไป
มึงจะเปิดเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
โอ้ยถึกจังไว้ใช่ พวกกูรวยฮาคิอ่ะมีอะไรเปล่า
นั่น
ควยตายเลยเหี้ย
โอ้ยตีมอไซค์ล้วนๆ
ตีมอเตอร์ไซค์เลยมึงโง่ยังไงอ้วน
นี่ไงตายควาย
โอ้ย
โอ้โหดีจริงเนี่ยดีจริงไอ้ควย
หมอตายแล้ว
ตายครับตายที่
โรงเรียนกูไม่มีสักกะคนนี่ฮะ
พอโคตรแม่มึงมีปืนมีนายไอ้เด็ก